หนูเตรียมเพลงที่ร้องคู่กับเปียโนมาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปวาดเลือดให้ปากก่อนดีกว่าค่ะ นี่กระซิบทำไมเนี่ยทั้งที่ปากก็ยังไม่อยู่ และอลิก็จะมาทำเค้กช็อกโกแลตบราวนี่เพื่อเอาไปเซอร์ไพรส์ป๊า
สวัสดีสาวน้อยกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
กลับมาแล้วจ้า
พรุ่งนี้วันพ่อแล้วนะ
อุ้ยอย่าพูดเสียงดังสิจ้า
เอา
หนูเตรียมเพลงที่ร้องคู่กับเปียโนมาให้แล้วค่ะ แต่ถึงอาจจะยังทำไม่หมดแต่ว่าเราก็ร้องจากใจ เดี๋ยวไปวาดเลือดให้ปากก่อนดีกว่าค่ะ นี่กระซิบทำไมเนี่ยทั้งที่ปากก็ยังไม่อยู่อุ้ยละล่ะ วาดเสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ความหมายของรูปที่หนูวาดนี่ก็คือป๊าป๊าพาหนูไปเที่ยวป่า เพื่อไปปิกนิก แล้วหนูน่ะก็เอาของขวัญให้ป๊าป๊าน่ารักไหมคะ เอฟ ซี วันพรุ่งนี้เอลลี่ก็จะให้รูปนี้พร้อมกับเค้กค่ะ เพราะเดี๋ยวเอลลี่จะไปทำเค้กกับเราค่ะ ไปลุยไปทำเค้กกันเลยชิงโอเคค่ะ และเอลลี่ก็จะมาทำเค้กช็อกโกแลตบราวนี่เพื่อเอาไปเซอร์ไพรส์ป๊าวันพรุ่งนี้กันนั่นเองค่ะ
เพราะพรุ่งนี้เป็นวัน
พ่อนั่นเองไปเริ่มกันทันกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ แล้วแล้วบราวนี่ก็เข้าเตาอบกันแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเซอร์ไพรส์คุณพ่อกันค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี ถึงวันพ่อแล้วนะคะ แล้วคุณพ่อรีอยู่ข้างในห้องออฟฟิศ และเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อกันค่ะ นี่ลูกที่เอลี่วาดกับเค้กช็อกโกแลตบราวนี่ค่ะ ขับกันเลย
แม่เปิดประตูให้
นี่ซ่อนอยู่ซ่อนลูกไว้ด้วย
พ่อร้องเพลงอยู่ด้วย
ยัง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 อาป้า อาป้า
โอ้โห
สุขสันต์วันพ่อ
โอ้โห เดี๋ยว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 
เอาไปกีตาร์ตก
มามามาชื่นใจหน่อยสิ อืม รักลูกสาวที่สุดเลย
หนูก็รักป๊าป๊าที่สุดเหมือนกันนะคะ
ไหนดูสิ ว้าว แอลลี่รักพ่อนะคะ เฮ้ยพ่อมีโบด้วย
ไม่ใช่โบหูหูหูแมว
หูแมว
หูแมว
พ่อใส่หูแมวด้วยเอา
หูแมวแบบสีเดียว
อุ้ยหนูหนูหนูว่าตามเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเหรอ นี่ไงหนูกำลังเอาอันนี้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  shortcake ไม่ใช่เหรอ
บราวนี่
ไอ้ไม่ใช่บราวนี่ไม่ใช่เหรอไม่หนูกำลังถืออะไรให้ป๊าป๊า
ไม่ ข้างในอ่ะเป็นถ้วยอันนี้ข้างในเป็นถ้วยอันนี้ ก็คืออันนี้เป็นกล่องเล็กๆที่มีบราวนี่
อ่าฮะ
ก็คืออันนี้จริงแล้วมันใหญ่แต่ว่าตรงนี้มันว่าไม่พอเลยว่าเล็กๆ
ว้าว โอ้โหชื่นใจมาก รัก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  อร่อยไหม
อร่อย
แปลว่าอร่อยแน่นอนเลย เราใช้มือแล้วนะ
อันนี้หนูใส่หัวใจเข้าไปด้วย
มันอร่อยเพราะใส่ใจ <laughs> เข้าใจพูด <laughs> โอเคแล้วหัวใจอยู่ไหนอะ ไหนอะ
หัวใจหยุด หัวใจอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้
<laughs> โอเคโอเครักลูกมากขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก ขอให้คุณพ่อ ทุกๆคน มีความสุขไปด้วยกันกับวันนี้นะครับ สุขสันต์วันพ่อ มีความสุขไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวอาจจะชิมแล้วนะน่าจะอร่อยน่าดูเลย
เฮ้ยป๊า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 ต้องกินอันตรงกลางเพราะอันตรงกลางคือที่ที่อบอุ่นที่สุดและหนูใส่หัวใจไว้ด้วยด้วย
ชื่นใจ อ่าชิ้นกลางนะ
หนู
ป๋ากินชิ้นกลางนะ
กินชิ้นบน
อือหือ
อืม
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 อร่อยนะเนี่ย
อร่อย
ไปเอาสูตรมาจากไหน
YouTube
YouTube <laughs> หรือไม่มีสอน
คุณแม่สอน
คุณแม่ก็เอามาจาก YouTube อีกที
<laughs> คุณแม่เอามาจาก YouTube อีกทีน่ารักดี
อร่อยไหมเดี๋ยวแม่ต้องชิมบ้างละ
อือหือ
อืม
นี่อ่า
คนละชิ้นเลยพอดีเลยหรือมีมากกว่านี้
มีมากกว่านี้
อ้าว
อาป้าแล้วหนูแต่งให้ป๊าด้วย
มีเพลงด้วย
อืม
เจ๋ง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 
แต่ขอกินให้หมดก่อนค่อยไปลองให้ฟัง
นะ โอเค ขอบคุณมากลูก ชื่นใจจริงๆ
หนูไม่ชอบกินตรงกลางหนูชอบกินข้างบน
อืมอร่อยมาก ต่อไปก็ไม่ต้องซื้อกินนะดิ
อือฮึ
ทำกินเองเลย
แต่ว่ามันก็เปลืองเงินอยู่ดีนะคะถ้าเกิดวัตถุดิบหมดแล้วก็เราก็ต้องไปซื้อมาใหม่แล้วมันก็วัตถุดิบ
มันก็ใช่อยู่วัตถุดิบหมด แต่ถ้าเราทำทำกินเองมันน่าจะคุ้มกว่า ไม่อย่างหนึ่งกินฝีมือลูกมันโอเคไงโอเคไหนไหนไปร้องเพลงให้ป๋าฟังสิ
และหนูร้องคู่กับเปียโนด้วย
ไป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  อ่ะ
แต่ว่าอันนี้หนูร้องได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ถึงครึ่งเพราะหนูยังแต่งไม่เสร็จ
ยังแต่งไม่จบเหรอ่ะ
ยังแต่งไม่จบ
อ่ะ
ถึงร้องต่อ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวป๋าเปิดให้ อ่า นี่เหรอ นี่ที่หนูแต่งเหรอ
อืม
เฮ้ยมาดูโน้ตมาดูโน้ต
แต่ว่าข้างล่างตอนนี้มามาเขียนให้
มาดูโน้ต อันนี้ให้ให้มามีช่วยเขียนเหรอ
แอลลี่บอกเราให้เมย์เขียนให้ไง
อ๋อ
อันนี้
เพราะยังเขียนได้แต่
ห้ากับหัว ไอ้ห้าถูกแล้วไอ้ห้าไม่ห้าผิดห้าผิด ห้ากับหัว แต่ไม่เป็นไรน่ารักดี
กับหัวทุกอัน
ห้ากับหัวทุกอันแอลลี่ love my mom dad son
ซอง
song เอออันนี้มามีเขียนนี่ลายมือมามีแล้วนี่มามีเขียนให้ใช่ไหม โอเค โอ้หนูแต่งนานแล้วนี่เพลงนี้
แล้ว ก็เขียนมาล้างให้ป่ามีวัน
โอเค
โอเค
อ่ะเราเลือกเลือกหนูจะเอาคีย์โน้ตไหน นี่ป่ะ
บอลู อาจจะ อันนี้แหละ
โอเค
สามสองหนึ่ง go I have family in my heart every day. I love my mom, my dad so much.
I love I I love Ellie too so much เช่นกัน ป๋าอยากฟังอีกรอบอะอยากฟังอีกรอบ
โอเค
แต่ป๋าร้องด้วยดีกว่า I have family in my heart every day. I have my mom, my dad so much. ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ที่จริงวันพ่อวันนี้ป๋าป๋าก็กำลังนั่งแต่งเพลงให้หนูด้วย ป๋าแต่งเพลงให้ลูกปกติว่างๆป๋าก็จะแต่งเพลงอยู่แล้วไง ป๋าก็มี แม่ป๋าเพิ่งเขียนไปได้นิดเดียวมันแต่งไม่จบ อ่านออกไหมอ่านออกไหมลายมือป๋า <laughs> ลายมือลายมือเท่ไปหน่อย ลูกอ่านไม่ออก เกือบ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 คล้ายลายมือหมอ เดินตามเส้นทาง ที่เจ้าได้วาดหวัง เดินตามความฝัน ให้ถึงที่ฝันฝัน ไปเก็บเอาดาว ที่เจ้าต้องการ โปรดอย่าหลงทาง เดินไปให้สุด ด้วยพลัง ความรัก จากพ่อ จะคอยเติมแรง ให้เจ้า มีพลัง ไปเก็บเอา ดาว ที่เจ้าต้องการ พ่อรักเจ้า เกินสิ่งใด ยังไม่จบยังไม่จบอีกหน่อยป๊าจะแต่งให้จบ ป๊าและหนูนะลูก โอเค ขอบคุณแอลลี่มากๆที่เซอร์ไพรส์ป๊าป๋าในวันนี้วันพ่อ ก็ขอให้ครอบครัวเราเป็น Happy Family Day ทุกๆวัน ซึ่งเราก็เป็นอยู่แล้ว ขอให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญหรือไม่สำคัญ โอเค จนมีกันและกัน รักมาก ตรงนี้ เอาเอาเอาบราวนี่มาถูใส่หน้าป๋าใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค ฝากไอซีสิ ฝากวันพ่อสิ
ฝากขอให้พ่อทุกทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วย และ เอ้ย <laughs> พูดใหม่ได้ไหม
เขิน ซึ้งกับเพลงที่ป๋าร้องให้ฟังอยู่ใช่ไหมดูสิเคลิ้มเลยน้ำตาคลอเลย
ป๊าพูดได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าฝากให้ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา แอลลี่กำลังเขินหนักจนพูดอะไรไม่ออกเลย <laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเก็บเอาดาว ที่เจ้าต้องการ โปรดอย่าหลงทาง